เอาละครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับที่ KENDO MOTOR นะ จะพามาดูรถคันนี้เลยกับ FORD EVEREST นะครับผม รถคันนี้เป็นรถปี 2020 นะ เป็นเครื่อง 2,000 bi-turbo นะ แล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยนะ ตัวนี้เป็นตัว Titanium Plus เลยนะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้สวยมากๆนะ ของแต่งเนี่ยจัดหนักจัดเต็มเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งVICTORรอบคันนะ นี่แม็กลาย HUMMER นะ แล้วก็ชุดแต่งเคฟลาทั้งคันเลยนะ บอกได้เลยว่าทั้งคันนะ แล้วก็คันนี้นะเป็นรถมือเดียวด้วยนะ วิ่งน้อยด้วย เดี๋ยวส่วนรายละเอียดตัวรถอื่นๆเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยนะครับ โอเค ไป เอาละครับ ตอนนี้มาอยู่กับคันนี้เลยนะครับผมกับ FORD EVEREST นะครับผม นี่คันนี้ แต่งเริ่มด้วยแต่งหลังคาดำมาเลยนะ สวยๆ มีซันรูฟด้วยนะ แล้วก็อันนี้ไฟเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเขาทำเป็นแบบ running light นะ ไฟวิ่งๆเลยนะ มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยนะครับ แล้วก็ นี่มีกล้องรอบคันด้วยนะ เลขทะเบียนสวยด้วยนะ 3579 เลขคี่หมดเลยนะ นี่รถสภาพสวยๆเลยนะ แล้วก็อันนี้ได้แม็กลาย HUMMER นะ แม็กขอบ 20 เลยนะ ดอกยางยังลึกๆอยู่เลยนะ ยางปี 21 นะครับผม แล้วก็มีชุดแต่งเคฟล่ารอบคันเลยนะ นี่ตรงนี้ แล้วก็กระจกหูช้าง หูช้างก็ daytime running light เหมือนกัน นี่ อะไรนะ กล้องรอบคันนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นี่ ชุดแต่งไฟเบอร์มีเขียนคำว่า Everest ด้วยนะครับผม แล้วก็มี กาบบันไดมาให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี กันสาดมาให้รอบคันเลย ตรงฝาถังน้ำมันก็แต่งครอบลายเคฟล่าเหมือนกันนะ อันนี้ก็ติดกรอบนะ กรอบดำๆ เพิ่มความดุดันเลยนะ ตรงนี้ โลโก้เอเวอเรสต์นะ เวลาเปิดไฟก็จะมีไฟขึ้นมาสีแดงๆนะ สวยงาม นะครับ มาดูด้านหลัง นี่ภายในข้างหลังนะ ด้านหลังตรงนี้มี power outlet มาให้นะ ส่วนเวลาพับเบาะเนี่ย เราไม่ต้องใช้มือพับนะ เรามีปุ่มตรงนี้ กดพับไปได้เลยซ้ายขวา นี่ ลงอัตโนมัติเลยนะ ตรงนี้เดี๋ยวผมเก็บงานให้อีกทีหนึ่งนะพอดีเกาตุ๊กแกหลุดนะ ฝั่งนี้เหมือนกัน ไม่ต้องห่วงนะอันนี้รถแบบได้มา สดๆใหม่ๆร้อนๆเลยนะ เอามาให้ ท่านผู้ชมได้ดูก่อน เวลาปิดเรากดปิดได้เลยนะ นี่นะ ไฟท้ายก็ด้านหลังก็มีที่ปัดน้ำฝนมาให้มีไฟเบรกดวงที่3นะมีครีบหูฉลามด้านบนนี้ด้วยนะ มีอันนี้เป็นตัว Titanium Plus เลยนะ แล้วก็เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อมีโลโก้ 4WD มาให้นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังรอบคันเลยนะ นี่ แล้วก็สเกิร์ต ข้างหลังก็เป็นชุดของ Victor เหมือนกันนะครับผม บอกได้เลยว่าสวยงามนะครับ รถคันนี้สีบางเดิมเลยนะ ถ้าใครชอบนี่ บอกได้เลยว่าต้องรีบจัดเลยนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันต่อเลยโอเคไป มาเริ่มกันเลยกับ ภายใน Ford Everest คันนี้นะครับผมนี่ภายในเคฟล่ารอบคันเลยนะ นี่สวยงามนะแล้วก็มีเปิดปิดกระจกนะล็อกกระจกแล้วก็ตรงนี้ ใส่ขวดน้ำกับใส่ของเล็กๆน้อยๆนะครับผม อันนี้ก็หุ้มเคฟล่ามาเหมือนกันนะอันนี้ล็อกกระจกนะครับผมตรงลำโพงนี้ก็หุ้มเคฟล่ามาด้วย นะเคฟล่าแต่งรอบคันเลยแม้แต่ กรอบ แอร์ก็เคฟล่านะอันนี้พับกระจกนะแล้วก็ปรับกระจก มองหลังซ้ายขวานะครับอันนี้ก็เป็นพวกระบบไฟต่างๆนะ อันนี้ก็เปิดท้ายกดปุ่มเปิดท้ายได้เลยนะ นี่เบาะอันนี้เบาะหุ้มมาใหม่นะ เบาะเดิมๆยังเบาะของเดิมเนี่ยยังสวยอยู่เลยนะ อันนี้หุ้มมาใหม่ก็สวยเหมือนกันนะ หุ้มแบบเข้ารูปเลยนะ เบาะแบบฟูๆนุ่มๆเลยนะ แล้วก็เบาะนะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะ ปรับได้8ทิศทางนะ1 2 3 4 5 6 7 8เดี๋ยวตรงไหนว่ากันอีกทีหนึ่งนะแล้วก็นี่กาบบันไดมีคำว่า Everest นะมีไฟติดด้วยนะพรมแบบ 3D เลยนะปูรอบคันเลยนะ พื้นอาจจะสกปรกนิดหน่อยนะเพราะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะ รถเพิ่งมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างในลึกๆกันต่อเลย นี่ข้างใน ตรงนี้มีโลโก้ Everest ด้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็นจอ Android นะครับผมสามารถดู YouTube อะไรได้ด้วย นี่มี App Play Store ไม่ใช่ Apple Store อันนี้ก็เป็นปุ่มปรับแอร์นะครับผม กับเครื่องเสียงนะ ตรงนี้มีช่องเสียบ USB นะ2จุด นะด้านในนู้นอันนึงกับตรงนี้อันนึงนะแล้วก็มี power outlet ตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็หุ้ม Kevlar มาเหมือนกันนะ แม้แต่เกียร์ก็ Kevlar นะครับผม อันนี้เป็นโหมดปรับ การวิ่งต่างๆเลยนะบอกได้เลยว่าเยอะมาก ไม่รู้จะเยอะไปไหนนะตรงนี้ ปรับ กล้องรอบคันนะว่าเราจะดูตรงจุดไหนของกล้องรอบคันนะ เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดใครจะมาดูตัวจริงเนี่ยเดี๋ยวผมสาธิตให้อีกทีหนึ่งนะตรงนี้มีเบรกมือด้วยนะแล้วก็ช่องใส่แก้วน้ำนะนี่กุญแจ ก็ Kevlar เหมือนกันนะ อันนี้ก็ช่องใส่ของนะ มีเงินแถมมาให้ด้วย นะครับผมต่อไปดูตรงพวงมาลัยต่อเลย นี่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็มีเป็น cruise control อีกฝั่งหนึ่งนะพวงมาลัยก็ หุ้ม Kevlar มาด้วยเหมือนกันนะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะ ส่วนด้านบนนี่นะนี่ม่านบังแดด มีไฟมาให้นะครับผมส่วนตรงนี้ เป็นปรับซันรูฟกับมูนรูฟนะสามารถเปิดปิดได้นะ นี่ ดูนะ อันนี้กดปิด กดแตะทีเดียวเลยนะ อันนี้ก็เปิดซันรูฟได้นะ เดี๋ยวนะนี่เปิดซันรูฟได้เหมือนกัน อากาศร้อนนะเดี๋ยวขอปิดก่อนนะสามารถทำกระดกขึ้นได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็มี ปรับ ไฟส่องแผนที่นะครับ ด้านนี้ก็ กระจกแล้วก็ มีไฟให้เหมือนกันนะครับผม คันนี้วิ่งอยู่ที่ 70,000 โลนะครับผมวิ่งน้อยมากนะ แล้วก็เข้าศูนย์ครั้งต่อไปนี่ตามนี้เลย เข้าศูนย์ต่อไปครั้งที่ 76,000 โลนะตีเป็นเลขกลมๆให้ เดี๋ยวครั้งนี้จะพาไปดูแถวที่2กันต่อเลยโอเคไป เอาละครับมาอยู่กับภายในแถว2คันนี้กันเลยนะ กับ Ford Everest นะครับผมนี่ภายในก็มีชุดแต่งโครเมียมมาให้เหมือนกันนะรอบคันเลย นะครับอันนี้เป็นเปิดปิดกระจกนะครับแล้วก็ช่องใส่ของนิดหน่อยนะใส่ขวดน้ำ นะครับอันนี้สามารถดึงแล้วก็พับเบาะได้เลยนะ เดี๋ยวนะปึ๊บนี่เห็นไหมพับเบาะได้เลยตรงนี้เดี๋ยวผมไปแก้ให้อีกทีนึงนะกาวตุ๊กแกหลุด นะครับผมไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับเบาะสามารถติดคาร์ซีทได้นะเป็นเบาะ Isotac นะครับผม เดี๋ยวให้ดูสภาพเบาะกันก่อน เบาะด้านหลังก็หุ้มมานะ เบาะสวยนะไม่ต้องห่วง นี่ ด้านหลังเนี่ย สามารถปรับแอร์ได้ด้วยนะ ปรับความแรงแอร์ ปรับอุณหภูมิ แล้วก็มี power outlet มาให้ 2 ช่องเลยนะครับผม อันนี้ใช่ power outlet ป่ะ ขอดูอีกทีนึง อ๋อ อันนี้เป็นปลั๊กไฟเลยนะ แจ๋วชาร์จมือถือได้สบายเลยนะ ส่วนข้างบนนี่นะ เอาให้ดูฝั่งนี้ดีกว่านี่ ตรงนี้มีเปิดไฟได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นช่องแอร์นะครับผม ช่อง แอร์ข้างบนก็หุ้มเคฟล่ามาเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวให้ไปดูข้างในแถว 3 กัน เบาะแถว 3 นะ ข้างบนก็มีช่องแอร์ให้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เอาไว้โยงเชือกตากผ้าได้นะ ด้านหลังตรงนี้มีช่องใส่ของนะ แล้วก็มีที่วางแก้วนะครับผม สภาพเบาะแถว 3 ก็ สวยงามเลยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันต่อเลย โอเค ไป เอาล่ะ ตอนนี้มาอยู่กับภายในเครื่อง Ford Everest เลยนะครับผม นี่เป็นเครื่อง bi-turbo นะ ข้างในอาจจะมีฝุ่นนิดนึงนะ พอดีรถเพิ่งมาใหม่นะ อย่างที่บอก เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนเลยนะ นี่น็อตเดิมๆหมดเลยนะ รถการันตีเลยนะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะ เครื่องเดิมๆหมดเลย นี่ตรงนี้สวยดีนะ ช่องลมนะครับผม แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะ น็อตเดิมๆหมดเลย ฝากระโปรงเป็นแบบโช้คนะ ตะเข็บน็อตอะไรยังเดิมๆหมดเลยนะ นี่ สวยงาม นะครับ บอกได้เลยว่ารถคันนี้เร็วแรงสะใจเลยนะครับ แล้วก็นี่มีฉนวนกันความร้อนมาให้นะเอาล่ะเดี๋ยวครั้งนี้ไปสรุปกันนะครับว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ผ่อนเดือนเท่าไหร่นะครับ โอเคไป เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Ford Everest คันนี้นะครับผม รถคันนี้เป็นรถปี 2020 นะ เป็นเครื่อง 2,000 bi-turbo นะ แล้วก็คันนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อนะ เป็นตัวรุ่น Titanium Plus เลยนะครับผม ส่วนตอนนี้ก็อยากรู้แล้วใช่ไหมว่ารถคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ รถคันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ 949,000 บาทเองรถคันนี้ถูกมากๆเลยนะ แล้วก็รถคันนี้นะ ได้ของแต่งแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งVICTORรอบคันนะ นี่ล้อแม็กละลาย HUMMER นะ แล้วก็ชุดแต่งเคฟล่าทั้งคันนะ มีกล้องรอบทิศทางเลยนะ ไม่พอนะนี่ป้ายทะเบียนเลขสวยด้วย 3579 เป็นเลขคี่หมดเลยนะ ถ้าเกิดใครอยากจะจัดไฟแนนซ์เนี่ย ถ้าเกิดลูกค้าดีๆเนี่ย สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะ ส่งอยู่เดือนที่ 18,000 บาทต่อเดือนนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากจะจัดไฟแนนซ์เนี่ย หรืออยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย สามารถ โทรติดต่อมาเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะ ไม่ว่าจะขอรายละเอียด หรืออยากจะจัดไฟแนนซ์ข้ามต่างจังหวัดนะ หรืออยากจะให้จัดส่งรถที่ต่างจังหวัดนะ ก็ มีบริการจัดส่งทั่วไทยเลยนะ ไม่พอนะสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะ ผมจัดส่งให้ฟรีเลยนะ ทั่วไทยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอฝากกับ Ford Everest คันนี้ไว้คันหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวยๆ จัดเลยนะ พาครอบครัวไปเที่ยวเลยนะ